ปิ้งปอง ครูโมยังไม่ได้ หน้าจอก่อน
ปังปิ้ง
มีเสียงด้วยเห็นไหมคะครูโมมีเอฟเฟกต์จากปากครูโมเอง
ปิ้ง
ปิ้งปอง ขณะนี้ทางห้างกำลังจะปิดแล้ว <laughs> ขอนักเรียนรีบกลับบ้านด่วนค่ะ
คนไหน เราก็เลย
อ้าว โอ้ครูโมกำลัง
ห้างหรือโรงเรียน
มีใครยังไม่เข้ามามีไหมคะใครเข้ามาทีหลังก็ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวดูคลิปย้อนหลังได้
อะไรเหรอ ที่ยังเป็นร้านไม่รู้ว่า
อ่ะแชร์
ทำอะไรเลย
โอเคสวัสดีนะคะวันนี้ฝนตกเบาๆน่านอนมากเลย
สวัส ดีค่ะคุณครู
โอ้โหเสียงแจ๋วมากเลยลูก ชอบชอบ อ้าวเริ่มแล้วนะนิทานกำลังมา อยู่ไหนวะจอครูโม
วิชาอะไรครับ
นิทานเรื่องนี้ คือเรื่อง อะไรก็ไม่รู้ นักเรียนใครเขียนหน้าจอนะครูโมจะแอบจดชื่อไว้อ่าครูโมมีของแจกนะจ๊ะใครเขียนหน้าจอครูโมนะ ครูโมจะไม่ให้อุ้ย วันนี้ใจร้ายแล้วอ้าวเพราะว่าวันนี้ครูโมจะเขียนเอง ครูโมมีโปรแกรมเด็ดตรงนี้จ้ะครูโมปิดก่อนเกะกะ อ่ะ นิทานเรื่องนี้ มีเด็กอยู่คนหนึ่งอยู่บนโลกใบนี้นะคะโลกสีน้ำตาลเนี่ยอุ้ยไม่มีต้นไม้สักต้นเลยทำไงดีเนี่ย เขาก็เลยออกเดินทางลูกจ๋า ออกเดินทางไปเรื่อยๆไปเจอกับสิ่งนี้เข้า ปีด ปุ๊กปุ๊ก มันคือต้นไม้วิเศษต้นที่หนึ่ง อุ้ยต้นนี้ทำไมมีแค่ใบเดียวเองอุ้ย เดินไปอีกสักที จะมีอะไรอีกไหม อ่าเดินไปเรื่อยๆไปเจออีก ไปเจออะไรเข้าคะ ไปเจอต้นไม้อีกหนึ่งต้น ไอ้นักเรียนมองเห็นจอไหมลูก มองเห็นจอไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นไหมลูก
เห็น ค่ะ
อ่าเห็นนะคะโอเคค่ะ
ค่ะ
อ่ะเดินไปเรื่อยๆ เมื่อกี้ก็เป็นต้นไม้ใบเดียวเอ๊ะที่นี่มันดินแดนประหลาดแล้ว เดินไปเรื่อยๆก็ไปเจอต้นไม้ประหลาดที่มีเพียงแค่ ใบเดียวอีกหนึ่งต้นอุ๊ย มันคืออะไรเนี่ย อุ๊ยน่ากลัวจังเลยรีบวิ่งดีกว่าปรู หัวไปชนเข้าสิ่งหนึ่ง อ่ะ หัวโนแล้วเว้ย <laughs> เจออะไรเข้าคะ ไปเจออะไรเข้าลูก
นี้เขาไม่ต้อง
ไปเจอต้นไม้อีกหนึ่งต้นที่มีเพียงแค่ใบ
ค่ะ
เดียว
เดียว
เดินไปเรื่อยๆดีกว่าโอ้ยหัวฉันโนหมดแล้วที่นี่มีโรงพยาบาลไหม <laughs> หัวโนเป็นลูกมะกรูดเลย อ้าวเดินไปอีกก็ไปเจอต้นเดิมป่ะ เอ๊ะที่นี่มันคือที่ไหนเนี่ยมันมีแต่ต้นแบบนี้ ไม่มีต้นกล้วยฉันอยากกินกล้วยเอ้ยบ้านใครมีกล้วยบ้าง <laughs> เดินไปอีกโอ้ยฉันเริ่มจะหมดแรงแล้วนะตึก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  สวัสดีครับนักเรียนคนนี้มาเจอกับต้นไม้ต้นสุดท้ายพอดี ต้นไม้ต้นนี้ก็เป็นต้นไม้ต้นเดิม แปลกแปลกโอ้ยทำไมมันมีแค่ใบเดียวหรือว่ามันกำลังจะตาย เอ๊ะ เอ๊ะ ฮะ อ่าทันใดนั้น เขาก็บอกว่าเอ๊ะบนโลกเรานั้นทำไมมีต้นไม้เพียงแค่ต้นละใบเองอุ๊ย
หัว
เอ๊ะแต่เขารู้ไหมว่าต้นไม้เหล่านี้นั้นมันก็มีเมล็ดเล็กๆซึ่งเด็กน้อยคนนี้ก็ได้แอบเก็บทีละเม็ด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 มาด้วย เขาก็เลยเอาเมล็ดต้นไม้นี้นะคะไปขายให้กับพ่อค้าแล้วก็เอาเงินนั้น
แล้วลง
ไปซื้อ
อะไรล่ะ
สิ่งนี้ค่ะนักเรียนดูให้ดีนะ โอ้โหอะไรเนี่ย ทีวี
ดอเด็กสระอา
เครื่องนี่ทีวีเครื่องนี้ เอ๊ะทำไมมันเปิดไม่ติดนะ ทำยังไงดีนะ อ๋อลืมซื้อเสาอากาศมาเสียบอ่ะเสียบซะเลยซื้อมาแล้ว ปิ้ง เอ๊ะสัญญาณช่องการ์ตูนไม่ค่อยดีเลยก็เลยไปซื้อเสาอากาศมาอีกอันหนึ่ง ปิ้ง อ้าว ชัดเจนแจ๋วแหววแล้ว อ้าวสักพัก ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลย
พูดเหมือน
ทำยังไงดีไม่ค่อยได้ยินเสียงเลย
อ่า
ทำยังไงดีคะลูกไม่ค่อยได้ยินเสียงเลย
คุณครูครับหนูรู้และรูปร่างแบบนี้มันคือตัวอะไรทองเลยครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเฉลยสิอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกอ้าวจะต้องถ้าไม่ได้ยินเสียงต้องหมุนใช่ไหมคะเปิดปุ่มนี่โอ้โหคุณโมวงกลมได้เหมือนมาก <laughs> อ้าว
เด็ก
ไม่เหมือน
อีกปุ่มหนึ่งบอกว่าภาพไม่ค่อยชัดเลยอ่าก็เลยหมุนอีกปุ่มหนึ่งปิ้งโอ้โหลูกตากู <laughs> อ้าว
แม่ มันเป็น
หลัก
แมลง
ช้าง
ทองชัดๆเลย
ใช่เหรอใช่เหรอยังไม่จบเขาบอกว่าดูทีวีมากๆก็เริ่มเมื่อยหลังโอ้ยพื้นที่บนโลกใบนี้มันเหลือเฟือเนาะเอาไปทำอะไรดีเนาะเราต้องหาอะไรทำอ้าวดังนั้นเจ้าตัวน้อยนะคะก็เลยออกเดินทางไปบนโลกอีกครั้งหนึ่งก็คือ
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ไปที่นี่ลูก
แมลงเต่า
เขาก็เลยไป ทำนาแบ่งพื้นที่ออกเป็น นี่สามส่วน
แมลงเต่าทอง
แวบอ้าว
เต่าทอง
ส่วนหนึ่งก็คือ ทำเป็นบ่อน้ำด้วยนี่
เต่า ดาวทองค่ะ
อ้าว
ค่ะ
ใช่เหรอใช่เหรอนี่คุณขอใช้วงกลมดีกว่า
ทอง
จริงเปล่า
เต่าทองค่ะ
เออโอ้มีคนดูออกแล้วเหรอเนี่ย
เต่าทองค่ะ เต่าทองค่ะ
ทำไมตาดีจัง
เต่า เต่าทองค่ะ
อ้าว
ทองค่ะ
เขาแบ่งพื้นที่ออกมานะคะแล้วก็ทำบ่อน้ำอ่า
เต่าทอง ค่ะ
และแล้วเขาก็มีความสุขบนโลกของเขานี่
แมลงเต่าทอง
แมลงเต่าทองใช่แล้วลูกใช่หรือเปล่าอุ้ย
ไม่ใช่
ยังไม่ได้ใส่สี
ใช่ค่ะแมลงเต่าทอง
ต้องใส่สีก่อนใช่ไหมคะเอ๊ะตรงนี้ใส่สีอะไรนะ
หัว
ตรงนี้สีอะไรเนี่ยลูก สีแดงใช่ไหม
มีสีส้มกับแดง
แดง
อ้าว
ด้วย สีดำค่ะ
อ้าวค่ะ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 อุ้ย
โมมันมีส้มกับแดงด้วย
ตรงหัวเป็นสีอะไรคะลูก ตรงหัวเป็นสี สีดำอุ้ยทำไมตากลัวจัง
แดงค่ะดำค่ะ
<laughs>
ว่าจะมากเลย
ว้ายน่ากลัวจังเลยเหมือนปีศาจเลย <laughs> อ่าคุณโมขอจิ้มให้นะคะแล้วตรงกลางนี่สีอะไรลูก
สีดำค่ะ ใช่สีห้องเป็นเอ
สีเหลืองได้ไหม
ค่ะเหลืองค่ะ
อ่าคุณโมคุณโมขอใส่คร่าวๆก่อนนะคะลูกอ่า โอ้โห นี่ก็คือแมลงเต่า
เต่าทองค่ะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ฮัลโหล
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
เขาเรียกว่า
Ladybug นะคะลูก Ladybug นะคะลูกอาจำไว้เนาะอ้าว
เอลี่เบิร์ด
วันนี้ เหมือนเป็นชั่วโมงศิลปะเลยเนาะแล้วก็ได้ฟังนิทานไปด้วยแต่จริงๆแล้วครูโมนักเรียนจะพาเอ้ยครูโมจะพานักเรียนไปเล่นเกมด่านนี้ค่ะ แน่ ใครจะพาด่านนี้นะมาช่วยครูโมเล่นก่อนนะคะ เตรียม
หกหนึ่ง
ลืมตาไว้ลืมตาไว้ วันนี้ฉันคือนางมารร้ายผมแดงเห็นไหมคะ
ขอไข่
<laughs> เห็นผมครูโมไหม
ไข่
ครูโมเป็นนางมารร้ายกลางทุ่งนาอยู่นี่ไง ไม่ได้เข้ากันเลยวันนี้
เล็กจัง ให้หมวกเล็กจัง
<laughs> อ่าเดี๋ยวครูโมจะพาไปเล่นเกมศิลปะ
โอ อา
ที่สามคณิต
แหมเมื่อกี้ครูโมวาดรูปไปแล้วนะฮิเล่ฮิเล่
โอ
ซีโอ
แต่ครูโมก็ภาคภูมิใจนะเพราะครูโมเนี่ยวาดได้แค่นี้ อ้าว
ฟังต้องดู
เกมนี้นะจ๊ะเชิญชมจ้ะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเอ๊ะเอ๊ะอยู่ตรงไหน
จะเป็นยังไงเนาะ
มันจะเป็นยังไงเนาะใครนักเรียนเปิดไมค์ได้นะคะใคร
นะ
ใครใครที่รู้นะช่วยครูโมตอบ
เอ
ไปต้องได้เล่นไปเดิน
ได้ไม่ต้องกลัวผิดครูโมชอบให้เด็กๆตอบนะคะลูก
ดูให้
เด็ก
อ้าว เกมนี้คือเข้าไปที่ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี เหมือนเดิมนะคะ
ครูโมทำเหมือนห้องเรียนอันนั้นอะ
เหมือนห้องเรียนเลยใช่ไหมคะลูกโอ้โหดีจัง อยากให้โรงเรียนเปิดไวๆแล้วเนาะเราจะได้เจอกันเอ๊ะครูโมเปิดหน้าไหนไว้เนี่ย ครูโมก็จะลืมทุกทีเลย
เป็นยังไง
ที่มีน้องนะคะ เอาน้องมานั่งเรียนได้นะคะลูก อ่า เรามาช่วยกัน
ไอ้มี่
อ่ะ
กำลังเรียนกัน
ให้ใครที่ทำได้หลายๆด่านแล้ว โห ช่วยบอกครูโมหน่อยสิให้ครูโมชื่นใจหน่อย
ลอลิงสระอือลอลิง
ใครผ่านหลายๆด่านมีไหมคะ
สระอือ
อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ด่านที่แปดนะคะ เรื่องศิลปินการจัดลำดับ นี่
ดูดิ
ศิลปินก็คือ
เขา
เข้าไปเลยค่ะ
ดูก่อน
อ
อ้าว ด่านนี้นะคะ
สระ
หน้าตาเป็นแบบนี้
หนูเล่นไม้เล่นดินสอแล้วหนูไม่มีสมาธิ
เดี๋ยววันนี้จะให้เป็นการบ้านนะคะ ให้นักเรียนไปทำให้ครบ นี่ ให้ครบทุกอันเลยนะ บทที่แปด
จ้ะ
บ้านบ้าน
ศิลปิน
บ้านตอนนี้
อ้าว
สวัสดี
พูดว่าจะไปดูยังมันยังยังไม่
ค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะลูกนักเรียนเพิ่งเข้ามาก็กำลังพอดีเลยนะคะ
คือเขาตก บ้านตะไคร่
ทันนะคะ ลูกทันนะคะ ลูก อ่ะ
บ้านบ้านตะไคร่
เดี๋ยววันนี้จะพาไป
ค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ จะพาไปเล่นบทที่แปดศิลปินนะคะ
นั่นหนู หนูซื้อมานะร้อยร้อย
ครูโมน่ากลัว
น่ากลัวเหรอ วันนี้ครูโมเป็นผมแดงนางมารร้ายนะ
เมียเอาค่าเมีย
ใครดื้อ
เป็น
เมีย
นะคะ
ผมสีส้ม
ขายด้วย ก็เป็นพวก
จ้า
เล็กหน้าต่อให้เลย
อ้าว ให้วาดเท้าคนด้วยเส้นหนึ่งเส้น
พี่หนูยังขำเลยค่ะ
ก็ดูยังไม่
<laughs>
ฝนตกเลย
ให้วาดเท้าคนด้วยเส้นหนึ่งเส้น อ้าว นักเรียนทำยังไงดี
เดี๋ยวถ้าหนูไปเดี๋ยวหนูเอามาให้กันแล้วถ้าเกิดมีนะผมบอก
คะ คนคนนี้กำลังจะละวาดเท้าคนหนึ่งเส้นนะคะ ใช้คำสั่งไหนดีคะลูก
ครับ
อีค่ะ
อ่า คุณครูบอกก่อนนะว่าขึ้นก็คือ
ครับ
N N ก็คือ north แปลว่าทิศเหนือนะคะ
เป็นสีชมพูก็สวย
north
ไม่ใช่ครับไม่เล่นเกม
แปลว่าทิศเหนือ
ก็อี
S ก็คือลงข้างล่างใช่ไหมคะ
กระถางเก้าหนู
S ก็คือ south
มันมีอยู่สี่หรือห้าใบเนี่ย
เท้าแปลว่าใต้ ทิศใต้นะคะลูก
มันกัดสีแต่ว่ามันกัดจมูกเป็นกันหนูไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวเปล่านะ
เหนือตรงข้ามกับใต้ อ่า ทางไปทางขวาก็คือตัว
อันนี้ผม
E
ไปก็กำลังแต่ก่อน
คือทิศตะวันออกนะคะ ไปทางทิศตะวันออกนะลูกนะ
ซื้อมาร้อยร้อย เป็น
W
เฮ้ยแล้วก่อนที่มันออกมาหน่อย
W คือไปทิศตะวันตกก็คือไปทางซ้าย
ชมพูเต็มใบมันแตกต่างกันว่า
อ่าถ้าใครจำทิศไม่ได้ไม่เป็นไรดูแค่ลูกศรก็พอ
ว่าอะไร เป็นก่อน
หนึ่งคำสั่งจะลากจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งแค่ขีดเดียว
มาเกี่ยวก่อน
โอเคนะคะ อ่ะ อันนี้ใช้ตัวภาษาอังกฤษตัวไหนคะลูก
มีอยู่ใบเดียว กูไป
อีค่ะ
ตัว E ครับ
ค่ะ
โอ้ใครตอบเก่งมาก
อี
เก่งมากค่ะ
จริงแต่ว่า
เก่งมากค่ะลูกอ่ะคุณโบลากไปวางค่ะ
อีค่ะ
วางอย่างนี้ได้ไหม วางแบบนี้ได้ไหมคะ
ไม่ ได้ค่ะไม่ได้ค่ะมันมีเมฆอยู่
มันต้องให้มันติดกัน แปะอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ คุณครูค่ะ คุณครูตั้งใจวางหน่อยค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม ปึ้ง โอเคปะ
บอกว่าถ้าเกิดเป็นนี้
ได้ค่ะ
ค่ะ
จากนั้นให้ทำยังไง
กดปุ่มค่ะ
กดปุ่มเริ่มค่ะ
นักเรียนขามันมี
กดเริ่มค่ะ
กดปุ่มเริ่มค่ะ
นักเรียนจ๋า โอเคค่ะลูกก่อนจะกดปุ่มเริ่มครูโมมีอะไรให้นักเรียนได้เล่นนะ
ลายมันสวย เอง
มันจะมีปุ่มนี้ค่ะ ปุ่ม speed ความเร็ว
โอ้
ถ้าสัญลักษณ์รูปเต่าหมายความว่ามันคือช้า
ไม่ดู
นี่ช้าสุดๆเลย แต่ถ้าเป็นรูปกระต่ายหมายความว่าไง
ไม่ไฟ
เร็ว
มันจะขีดอย่างรวดเร็ว มองแทบไม่ทันเลย เอาลองดูนะ เอาช้าหรือเอาเร็วดีจ๊ะ
เอาเร็ว
เอาเร็วๆปุ๊ดๆเลยเนาะ อ้าว ดูสิเป็น fast แปด fast เก้าเลยนะ นักเรียนมองให้ทันนะ ครูโมขอเป็นกระต่ายสุดๆเลยนะ หนึ่งสองสามเริ่ม ปิ้ง อุ้ย โอ้โห
โอ้
โอ้โห มองไม่ทันเลย
โอ้โหเร็วมาก
ตามปิบๆเลย เจ๋งมากเลย
เร็วมาก
ไม่ทันแล้วค่ะ
เร็ว
fast แปด fast สิบเลย
หนูมองไม่ทันเลยค่ะ
อ่ะไปต่อ เออคุณ
หนูก็
ดี
โมก็มองไม่ทันเหมือนกัน เออ
ทำงานไม่มา
ผมบังตาคุณโมอยู่ตรงไหนผมแดงๆคุณโมบังลูกตาอยู่
ครับ
อ่ะ รูปนี้ค่ะนักเรียนค่ะช่วยคุณโมหน่อยเร็ว
โอ้
ขีดหนวดแมวค่ะลูก
โอ้
ตกอยู่ค่ะ
ขาด
ทางไหนคะลูก อ่ะคุณโมใบให้ มีสองตัว ใช้ตัวไหนคะ
ตัว ที่สองครั้งค่ะ
ดับเบิลยู
เต่าค่ะ
เหรอ เขาหันหน้าไปทางนี้นะ
อีค่ะ อี
E กี่ครั้งรู้ไหมลูก
ครั้งค่ะ
เอา E กี่ครั้งคะลูก
สอง
สอง
ค่ะ
ครั้งเดียวได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
อ่ะลองดูครูโมขอหนึ่งครั้งพอครูโมจะเอาแบบช้าๆนะคะครูโมขอลองแค่ครั้งเดียวพอนะ จะเกิดอะไรขึ้น What happened เริ่มแป้งไหวโอ้ย เขาบอกว่าเธอจ้าหนวดฉันแหว่งไปแล้วจ้ะ
มันต้องสองครั้งเพราะมันต้องสามอัน
ต้องเพิ่มอะไรคะลูก ต้องเพิ่มอะไรคะ
สอง
ต้องมี e สองอันใช่ไหมคะ
แดง
จัดไปค่ะลูก ปิ้ง
สี่
อ่ะ e อีกสองอัน อุ้ยโมทำถูกไหมอ่ะ
ไปให้
คุณโมทำถูกปะ
ค่ะ
คุณโมใส่ e ไปกี่อันแล้วเนี่ย
เอาเป็นแบบเร็วได้ไหมคะ
สอง
อ่าคุณโมแบบแบบแบบกลางๆแล้วกัน อ่ะคุณโมลองกดดูนะคะ ปิ้ง
โอ้โห
คือโบ
อุ้ยคุณโมใส่ e สามอันเลยนะ
คุโม
ดูสิจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้
ค่ะ
ปิ้ง
สองอันค่ะ
วาย <laughs> หนวดเกิน ว้ายหนวดเกิน
หาย
ครูครับ ออกนอกเส้นครับ
N N N N
ออกนอก
N
เออยาวมาก
เส้น ก่อนบอกครูครับ
N
ออกนอกเส้นครับ อ้าว นักเรียนลากทิ้งได้นะคะ ถ้าทำเกินนะคะลูก อ่ะครูโมเหลือสองอันแล้วครูโมไม่แกล้งแล้ว
N
กดเริ่ม นี่ ที่ให้เล่นแบบนี้นะคะ
เออ
เพราะว่าเป็นการฝึกการคิดเป็นขั้นตอนนะคะอ่า
หก บาท
ขอข้ามได้ไหมอ่ะครูโมจะไม่บอกทุกด่านหรอก
ครับวันนี้มีการบ้านไหมครับ
โมข้ามไปด่านนู่นเลย ด่านที่
คุณครูครับ วันนี้มีการบ้านไหมครับ
การบ้านวันนี้ให้เล่นบทนี้ให้จบโอเคไหม
คุณครูขา
โอเคไหมแค่นี้เองถึงสิบสองแคปหน้าจอให้ครูโมดูด้วย
คุณครูโมขา
ค่ะลูกขาว่าไงคะ มีใครจะบอกอะไรคะลูก
ถึงด่านที่เข้าไหร่อะคะ
อุ้ย ฮะ
ถึงด่านที่เข้าไหร่อะคะ
วันนี้เล่นบทที่แปดอันนี้นะคะลูกเล่นให้เขียวทุกอันนี่เลยจนถึงสิบสองอันนี้โอเคไหม นี่คือการบ้านวันนี้
โอเคค่ะ
สบายการบ้านไม่มี
เอา
การบ้านครูโมก็เหมือนไม่มีการบ้านนั่นแหละ อ่ะอ้าวอันนี้เล่นยังไงอ่ะใครตาดี มันจอมันเล็กไปไหมอ่ะ
อี อี อี
นักเรียนบอกไปทางขวาทางซ้ายได้นะคะถ้าถ้ามองไม่เห็น
E แล้วก็ตัว E แล้วก็ตัว N ค่ะ
อ่าหมอจมบอกว่า E สอง
ค่ะ ไปเปิดยังอ่ะ ก็ตัว
E สองอ่ะ E สองแล้วไงลูก
N หนึ่งค่ะ ตัว N หนึ่งค่ะ N หนึ่งค่ะ
N หนึ่งนะคะ N ก็คือ north นะคะแปลว่าทิศเหนือนะคะ
N หนึ่งครับ
N หนึ่งครับอ่ะเสร็จแล้ว เสร็จไหมจ๊ะ เสร็จไหม
มันไม่ติดกันค่ะ
ไม่ก็ ผิด โอ้ยดูที่ว่า มันจะเลย
อ่าพีรพลบอกว่าครับ
ค่ะ ไม่ดู
มันไม่ต่อเนื่องครับ พีรพลโอ้โหรูปหล่อจริงๆเลย ปิ้ง ถูกไหมจ๊ะ
ผิดแล้วค่ะ
แน่ขอบพระคุณอย่างสูงที่มีคนช่วยตรวจให้นะคะ
ได้เลยค่ะ
ครูโมขอเป็นแบบเต่าสุดๆเลยนะคะ
ขอเป็นแบบความเร็วค่ะ
สปีดเลยเหรอลูกโอ้โหนักเรียนรีบนะคะแน่โอ้ยเวลาจะหมดแล้ว
ใช่ค่ะอยากเล่นแล้วค่ะ
อยากเล่นแล้วเหรออ่าวันนี้นะคะ
เคยดู กล้อง
ให้นักเรียนรีบไปพักผ่อนงั้นครูโมกดเริ่มแล้วกันปิ้ง โอ้ทีละอันนี่ว่าลืม ปรับ นี่ว้าวว้าวว้าว โอ้ยง่ายจริงๆง่ายเหลือเกิน
ทีมผม
ด่านที่เหลือให้นักเรียนนั้นอุ้ยนักเรียนขา เห็นไหมว่ามันแหว่งแหว่งนี่ มันจะต้องขีดไปต่อ มันเว้นเห็นไหมคะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะ
เห็นค่ะ
ถ้าเว้นแบบนี้มันจะมีคำสั่งเพิ่มเข้ามานะลูกนะ ตรงนี้มองเห็นไหมอ่านี่คะตรงนี้ห้ามขีดนะคะเขาเลยมีคำสั่งพิเศษมาว่า คำสั่งกระโดดอ้าวมีคำสั่งขีดแบบนี้ ขีดแบบนี้กับคำสั่งกระโดด นะคะนักเรียนต้องแยกให้ออกนะอ่า แต่ให้นักเรียนไปลองเล่นเอง นะจ๊ะ
ดับเบิล
ว้าว
ได้แล้วค่ะ
มันง่ายไหมลูกง่ายไหมคะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งเฉลยเดี๋ยวให้ไปทำเองอ้าวเดี๋ยวให้ไปทำเอง
อยากทำแล้ว
อ้าว
อยากเล่นแล้วค่ะ
อยากเล่นแล้วเหรอโอ้โห
เหมือนกันค่ะ
ใจร้อนจริงๆวัยรุ่นทั้งนั้นเลยเนี่ยมีแต่วัยรุ่นใจร้อน
แล้วค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวครูโมก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะคะครูโมขอแคปหน้าจอนิดนึงอ่ะอย่าเพิ่งปิดเพิ่งปิดกล้องนะครูโมจะเข้าเข้าสภานะคะ
กันกัน ปาก
พาเข้าสภาไว้โอ้โหปหนึ่งเข้าเรียนเยอะดีมากเลยค่ะนักเรียนน่ารักมากเลย
รัวนะ รัวดับเปีย
นี่นะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูโมจะมีแจกรางวัลนะคะ
วันนี้
นักเรียนต้องเข้าเรียนนะ
ก็ไม่ได้
เดี๋ยวครูโมจะส่งรางวัลไปให้ถึงบ้านเลย นะคะ อ่า อย่าเพิ่งไปไหนนะคะลูกเดี๋ยวครูโมจะพานักเรียนเข้าเข้าเข้าห้องนะคะ อ้าวใครที่ยังอยู่นะจ๊ะ เห็นตัวเองไหม
ก็บอก
นะ เห็นตัวเองไหม พาเข้ามาที่นั่งแล้วว้าย
นี่ค่ะค่ะ
เห็นตัวเองยัง เห็นตัวเองไหมมีบางคนยังไม่ได้เข้าใช่ไหมคะ
ไม่มีหนูค่ะ
ไม่มีหนูเดี๋ยวครูโมเปลี่ยนเดี๋ยว
อยู่กับที่เรา
<laughs>
อยู่กับพี่หน้ามาลำบาก
อ่ะ ขอแคปหน้าจอแป๊บหนึ่งนะคะลูกหนึ่งสองสาม
มาทน โล มันมาไปเอาแต่ไอ้จึงมันทำกาแฟ
วันนี้ภูมิใจในของแดง อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูโมเปลี่ยนอันให้นะคะ ถ้าใครอยากเข้านะคะเดี๋ยวครูโมจะ
ไปเลย
แคปบ่อยๆตอนที่
ไม่
อ่าเอาไงดีเอ่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ทำอะไรนะ มันว่า
อ่ะเปลี่ยนอันเปลี่ยนอันลองเปลี่ยนเปลี่ยนแบบดูนะอ่ะเข้ามายังเข้ามายัง
ไอ้นี่
เข้ามายังเอ่ย
ข้าวยัง
โอโอเคมีบางคนยังไม่เข้าใช่ไหมคะ
เลย
อ่ะเดี๋ยวครูโมปิดไปก่อน
งงว่าแต่ตัวผมครับ
อ่ะนักเรียนจ๋าวันนี้เดี๋ยวครูโมส่งลิงก์ให้นะให้ไปทำนะคะ
คะทำไมไม่มีหนู
โอเคครับ
พอแค่นี้ก่อนใครที่เข้ามานั่งในในเก้าอี้แล้วนะให้นักเรียนออกจากห้องได้เลยค่ะเดี๋ยวเพื่อนคนอื่นจะได้เข้ามานั่งบ้างเนาะ
โอเค
อ่า
เอา
สวัสดีค่ะ
นะคะ
สวัสดี
คนไหนที่เข้ามานั่งในเก้าอี้แล้วนะคะ ค่ะนักเรียนออกได้เลยนะคะลูกเดี๋ยวเพื่อนคนที่ยังไม่ได้เข้าเก้าอี้จะได้มานั่งได้นะคะ
หนูออกแล้ว
อ่ะออกใครที่นั่งเก้าอี้แล้วนักเรียนออกได้เลยนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนคนอื่นมานั่งบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะคุณครู บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ออกได้เลย
ครูออกนะแม่
สวัสดีค่ะลูกอ่ะนักเรียนทยอยออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเหลือสักยี่สิบคนครูโมจะพาไปนั่งเก้าอี้นะคะลูกอ่ะตอนนี้ได้ได้แล้ว อ่ะนักเรียนเพิ่งออกนะคะลูกอ่ะครูโมพานั่งเก้าอี้แล้วนะ ว้าวเข้ามานั่งยัง เห็นตัวเองยังคะ เห็นแล้วนี่
เข้าไปนั่งแล้วค่ะ
เย้ อ่ะ action ไว้ action ไว้อย่าเพิ่งออกนะ action ไว้ ทำท่าอะไรก็ได้ นักเรียนถอยหลังนิดนึงลูกนะคะโอ้ นักเรียนถอยหลังนิดนึงนะคะลูกถอยหลังนิดนึงนะคะน่าจะได้ไม่ล้น หนึ่งสองสาม <laughs> action น่ารักมากค่ะลูกอ่ะ
โมเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อย
คนไหนถ่ายแล้วนะคะออกได้เลยนะคะลูกเดี๋ยวครูโมส่งภาพให้นะ
เลย
อ่าเดี๋ยวครูโมส่งภาพให้ในไลน์ให้นะคะ
ค่ะ
อ่ะคนไหน
ค่ะ
คนไหนถ่ายครูโมถ่ายรูปแล้วค่ะเราเรียนออกได้เลยนะคะลูกไปทำงานกันดีกว่าเนาะ
ค่ะไม่
อ่ะ
หนูแคปหน้าจอไปสี่รอบแล้วค่ะ
โอ้โหสี่รอบเลย <laughs> ตายแล้ว
โม
คนเป็นพนักงานแคปหน้าจออ้าวว้าวเปลี่ยนที่อีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามา action ใหม่หนึ่งสองสาม
เห็นแล้ว ได้ไหมคะ
ตอนนี้เหมือนคุณโมเหมือนนางมารร้ายเลย
เป็นเดิม คะ
เดี๋ยวคุณโมจะแก้เป็นนางมารร้ายนะทำหน้าแบบดุๆเลยนะ
ไหนอะคะไม่เห็นรูปภาพครูโมเลยค่ะ
โมอยู่ข้างล่างลูกหืมผมแดงๆเห็นป่ะนั่นแหละ
ถูกต้องค่ะ
เราต้องทำหน้าบึ้งๆเหมือนนางมารร้ายไว้
เห็นค่ะไม่เห็นครูโมค่ะ
อ้าวทำไมไม่เห็นคุณโมล่ะ
เห็นเพื่อนค่ะ
คุณโม ผมแดงๆไงลูกไม่เห็นข้างล่างเหรอจ๊ะ
เห็นแต่สัญลักษณ์โรงเรียนค่ะ
อ้าวเหรอคุณโมหลุดไปแล้วเหรอตายแล้วตายแล้ว